รัสเซียและเกาหลีเหนือต่างเป็นประเทศที่ถูกประชาคมโลกคว่ำบาตร ความโดดเดี่ยวที่มีร่วมกันแบบนี้ทำให้หลายปีมานี้พวกเขาหันมากระชับมิตรและคอยยืนหยัดเคียงข้างกันและกันมากยิ่งขึ้น แต่ความสัมพันธ์ที่ดูแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศอาจจะเริ่มมีรอยร้าวครับ เมื่อนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงทางไซเบอร์จาก SentinelOne ตรวจพบว่ากลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือลักลอบแฮกระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขององค์กรชั้นนำที่ทำหน้าที่พัฒนาและผลิตขีปนาวุธให้กับทางการรัสเซีย เกาหลีเหนือทำเช่นนั้นทำไมและรัสเซียมีท่าทีอย่างไรต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับ สำนักข่าวรอยเตอร์และนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงทางไซเบอร์จาก SentinelOne ตรวจพบว่าเป็นระยะเวลาอย่างน้อย ห้า เดือน ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง กลุ่มแฮกเกอร์ที่เรียกขานกันว่า ScarCruft และ Lazarus ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับรัฐบาลเกาหลีเหนือได้แอบเจาะเข้าไปในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของ เอ็น พี โอ Mashiostroyeniya หรือว่า เอ็น พี โอ Mash องค์กรที่เป็นกำลังสำคัญในการออกแบบขีปนาวุธให้กับกองทัพรัสเซีย และมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในพื้นที่แถบชานกรุงมอสโก เอ็น พี โอ Mash ถือเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านขีปนาวุธและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับกองทัพรัสเซียมาอย่างยาวนานครับก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วในยุคสงครามเย็นในฐานะผู้ผลิตดาวเทียมสำหรับโครงการด้านอวกาศของรัสเซียปัจจุบัน เอ็น พี โอ Mash เป็นผู้ออกแบบและพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่หลายอย่างทั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเทคโนโลยีดาวเทียมและขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ไอ ซี บี เอ็ม Intercontinental Ballistic Missile ซึ่งล้วนแล้วแต่อยู่ในความสนใจของเกาหลีเหนือที่หวังจะเพิ่มหลักประกันและอำนาจต่อรองให้กับตนเองเวลาถูกกดดันจากโลกตะวันตกโดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็เคยกล่าวไว้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของ เอ็น พี โอ Mash ที่มีชื่อว่า Zircon ซึ่งสามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงถึง เก้า เท่าได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับแวดวงการทหารและความมั่นคงของโลกอย่างมากโดยความสำเร็จต่างๆเหล่านี้จึงไม่น่าแปลกใจครับที่องค์กรด้านความมั่นคงของรัสเซียอย่าง เอ็น พี โอ Mash จะตกเป็นเป้าหมายของการโจรกรรมข้อมูลทางไซเบอร์ของกลุ่มแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือแม้รัสเซียจะเป็นเพื่อนสนิทคนสำคัญก็ตามเบื้องต้นยังไม่ทราบแน่ชัดครับว่าข้อมูลส่วนใดถูกเปิดดูหรือว่าถูกนำไปใช้ในขณะที่แฮกเกอร์เจาะเข้าไปในระบบแต่หลายเดือนหลังจากนั้นทางการเกาหลีเหนือได้ประกาศเดินหน้าโครงการพัฒนาขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันได้แน่ชัดครับว่าโครงการพัฒนาขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเหล่านี้เกี่ยวโยงกับการแฮกระบบที่เกิดขึ้นหรือไม่ ข่าวการแฮกครั้งนี้มีขึ้นไม่นานหลังการเดินทางเยือนกรุงเปียงยางของเซอร์เคซอยกูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีสงครามเกาหลีและถือเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนแรกของรัสเซียที่ตัดสินใจเยือนเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการนับตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลายลงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เกาหลีเหนือซึ่งปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ก่อตั้งประเทศขึ้นในช่วงต้นสงครามเย็นโดยได้การสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและเมื่อเกิดสงครามเกาหลีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เกาหลีเหนือก็ได้รับความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียตและจีนทั้งความช่วยเหลือในด้านการทหารตลอดจนความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจ เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จึงมีส่วนทำให้เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารครั้งร้ายแรงที่สุดในเกาหลีเหนือนำไปสู่การเสียชีวิตและการหลบหนีออกนอกประเทศของประชาชน แม้ว่าในช่วงแรกที่คิมจองอึนขึ้นสู่อำนาจความสัมพันธ์กับรัสเซียจะค่อนข้างเย็นชาเนื่องจากรัสเซียร่วมกับสหรัฐดำเนินมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือจากการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ แต่ว่าหลังการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด คิมจองอึนก็พยายามเดินหน้าฟื้นฟูความสัมพันธ์โดยคิมจองอึนพบปูตินครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในการประชุมที่เมืองวลาดิวอสต็อกของรัสเซียแถมหลายปีก่อนหน้านั้นครับปูตินยังยกเลิกหนี้ที่เกาหลีเหนือเคยติดไว้ในสมัยสหภาพโซเวียตกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์เมื่อรัสเซียเริ่มรุกรานยูเครนเกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่แสดงท่าทีสนับสนุนรัสเซียอย่างแข็งขันขณะที่รัสเซียในฐานะหนึ่งใน
Kirill
ห้าประเทศสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็เคยยกวีโต้คัดค้านการดำเนินมาตรการคว่ำบาตรระลอกใหม่ต่อเกาหลีเหนืออีกทั้งหลายฝ่ายเชื่อครับว่าทั้งเกาหลีเหนือและรัสเซียต่างเป็นแหล่งจัดหาอาวุธและเทคโนโลยีด้านการทหารให้แก่กันโดยรัสเซียอาจจะมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเกาหลีเหนือไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในขณะที่เกาหลีเหนือเองก็อาจจะเป็นแหล่งจัดหาอาวุธให้กับกองทัพรัสเซียเพื่อนำไปใช้ในสมรภูมิรบก็เป็นได้ครับ
Bushensky and Dmitry Maslov.
แม้ว่าจะมีข่าวว่าแฮกเกอร์เกาหลีเหนือลอบแทงข้างหลังรัสเซียแต่ประเด็นนี้ดูจะไม่สะเทือนความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศจากที่คิดเลยนะครับเมื่อในวันครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีของการปลดปล่อยเกาหลีจากการปกครองอาณานิคมของญี่ปุ่นคิมจองอึนได้ส่งจดหมายถึงวลาดิเมียร์ปูตินว่ามิตรภาพของทั้งสองประเทศก่อตัวขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สองด้วยชัยชนะเหนือญี่ปุ่นและในขณะนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังแสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ถึงความสามารถในการอยู่ยงคงกระพันและอาจหาญในการต่อสู้เพื่อทำลายปฏิบัติการตามอำเภอใจและความเป็นเจ้าโลกของจักรวรรดินิยม ทางด้านปูตินก็ได้ส่งจดหมายตอบกลับถึงคิมจองอึนเช่นกันด้วยครับว่ารัสเซียจะสนับสนุนความสัมพันธ์ทวิภาคีกับเกาหลีเหนือในทุกด้านเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศตลอดจนเสถียรภาพและความมั่นคงบนคาบสมุทรเกาหลีและเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด ใครจะเชื่อครับว่าเกาหลีเหนือแทบจะมีไฟฟ้าไม่เพียงพอที่จะสามารถใช้ลิฟต์ได้ด้วยซ้ำและคนส่วนใหญ่ไม่มีคอมพิวเตอร์การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ถูกจำกัดให้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ใช้ได้แต่ว่าประเทศนี้ครับกลับเป็นบ้านของแฮกเกอร์ฝีมือฉกาจที่สุดอันดับต้นๆของโลก เป็นเวลาหลายปีแล้วที่กลุ่มแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือได้ลงมือก่อเหตุจารกรรมทางไซเบอร์ พวกเขาอวดผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก ด้วยการเจาะเข้าระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของบริษัท Sony Pictures Entertainment เมื่อปี สองพันสิบสี่ จนเป็นผลให้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานตั้งแต่เบอร์โทรศัพท์ เงินเดือน อีเมลที่เป็นความลับ และรายละเอียดของภาพยนตร์หลายเรื่องที่ยังไม่ได้ถูกออกฉาย ปล่อยออกมาสู่สาธารณะ สำนักสอบสวนกลางแห่งสหรัฐหรือว่า เอฟ บี ไอ ระบุว่าการแฮ็กระบบของ Sony Pictures ครั้งนั้น เกาหลีเหนือน่าจะทำไปเพื่อตอบโต้ภาพยนตร์เรื่อง The Interview ที่มีเนื้อหาล้อเลียนการลอบสังหารคิมจองอึน โดยครั้งนั้นตัวแทนรัฐบาลเกาหลีเหนือถึงกับออกมาบอกเลยครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าข่ายเป็นการก่อการร้ายและประกาศสงครามอย่างชัดเจน ซึ่งเกาหลีเหนือพร้อมจะแก้แค้นอย่างไร้ความปราณี หากหนังเรื่องนี้ได้เข้าฉายจริงๆ จนในที่สุดครับโซนี่ก็ตัดสินใจยกเลิกการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ผ่านช่องทางกระแสหลัก มีแต่การฉายผ่านช่องทางสตรีมมิ่งและก็โรงภาพยนตร์อิสระบางแห่งเท่านั้น ระหว่างที่แฮกเกอร์เจาะเข้าระบบของ Sony Pictures สมาชิกจากแก๊งเดียวกันซึ่งภายหลังถูกตั้งชื่อให้ว่าลาซารัสได้เริ่มสำรวจธนาคารกลางบังกลาเทศ และค่อยๆใช้เวลาเจาะเข้าไปในระบบ จนในที่สุดปี สองพันสิบหก พวกเขาก็ลงมือจารกรรมเงินมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากธนาคารกลางของบังกลาเทศได้ แม้ทางการจะสามารถอายัดเงินส่วนใหญ่เอาไว้ได้นะครับ แต่ก็ยังคงต้องสูญเงินไปถึง แปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นจำนวนมหาศาลสำหรับประเทศอย่างบังคลาเทศ ที่ประชากร หนึ่งในห้า มีชีวิตอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน ผลงานนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการปล้นธนาคารครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญเห็นครับว่าแฮกเกอร์เกาหลีเหนือไม่เพียงแค่มีความแพรวๆในเชิงเทคนิคเท่านั้นนะครับ แต่พวกเขายังรู้จักการเฝ้ารอและวางแผนดักหน้าดักหลังเอาไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการมียุทธวิธีในการพิชิตเป้าหมาย และพร้อมจะปฏิบัติการที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้ หลังจากนั้นกลุ่มแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือได้แฮกระบบเพื่อโจรกรรมเงินดิจิทัลต่อเนื่องเลย โดยตามรายงานของ China Analysis คาดนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือปล้นคริปโตเคอเรนซีไปมูลค่ากว่า สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนเรียกได้ว่าการแฮกและอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ระบบการปกครองของเกาหลีเหนืออยู่รอด เพราะว่าเงินพัฒนาโครงการขีปนาวุธของเกาหลีเหนือกว่าครึ่งหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มแฮกเกอร์ที่ปฏิบัติภารกิจจารกรรมทางไซเบอร์เหล่านี้แหละครับ แม้แฮกเกอร์เกาหลีเหนือจะขึ้นชื่อเรื่องการก่อเหตุขโมยเงิน แต่ว่ารายงานที่จัดทำขึ้นโดย Recorded Future บริษัทด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ระบุว่าข้อมูลจากหน่วยสืบราชการลับต่างหากที่เป็นแรงจูงใจหลักของกลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือ โดยจากการวิเคราะห์การโจมตีทางไซเบอร์ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งในรอบ สิบสี่ ปี ที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือ พบครับว่าการรวบรวมข้อมูลเป็นแรงจูงใจกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพวกเขาพยายามจะใช้ปฏิบัติการทางไซเบอร์ เพื่อล้วงข้อมูลเชิงลึกว่าศัตรูคิดอย่างไร หรือว่าเข้ามาถึงข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถช่วยให้พวกเขาพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์และขีปนาวุธ โดยหน่วยงานของรัฐตกเป็นเป้าหมายบ่อยที่สุดครับ รองลงมาก็เป็นองค์กรด้านสกุลเงินดิจิทัล สื่อ การเงิน การป้องกันประเทศ และองค์กรพัฒนาเอกชน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรชาติบำรุงสุข ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การทหารและความมั่นคง ให้สัมภาษณ์กับ The Standard นะครับว่าการแฮ็กข้อมูลเป็นเรื่องของสงครามไซเบอร์หรือว่า cyber war ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกครับ แต่เป็นสงครามที่สังคมทั่วไปมักมองไม่เห็นและไม่ได้รับรู้ โดยการแฮ็กเหล่านี้เกิดขึ้นแบบไม่เลือกมิตรหรือว่าศัตรู แต่ว่าเลือกจากแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ตามความต้องการของตัวเองเป็นสำคัญ การแฮ็กระบบของกลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือเป็นเรื่องที่รับรู้มานานในหมู่นักความมั่นคงครับ แต่การที่เกาหลีเหนือเข้าไปแฮ็กข้อมูลเกี่ยวกับจรวดหรือขีปนาวุธของรัสเซียถือเป็นเรื่องใหม่ และแน่นอนว่าการแฮ็กข้อมูลมีส่วนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผู้แฮ็กกับประเทศที่ถูกแฮ็กมีปัญหาในระดับหนึ่ง เช่นกรณีระหว่างสหรัฐกับจีนที่ล่าสุดทางการสหรัฐเร่งค้นหามัลแวร์จีนที่ฝังตัวอยู่ภายในระบบป้องกันต่างๆ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อกิจการด้านการทหารของสหรัฐ โดยเฉพาะมิติการติดต่อสื่อสารและปฏิบัติการส่งกำลังบำรุงเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ แต่ว่าปัญหานี้มักถูกปิดเป็นความลับครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้สังคมโลกเห็นถึงความอ่อนแอของตัวเอง และมักจะไม่ถูกเปิดเผยหรือว่าไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการว่าส่วนงานใดถูกแฮ็กไปหรือว่าข้อมูลใดบ้างที่ถูกแฮ็กไปครับ นอกจากนี้การได้ข้อมูลจากการแฮ็กอาจจะมีส่วนในการพัฒนาอาวุธได้โดยตรง ปัจจุบันรัสเซียประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์อาวุธความเร็วสูง หรือว่า Hypersonic Weapon ที่มีความเร็ว เก้า เท่าของเสียง ซึ่งความสำเร็จเช่นนี้อาจทำให้เกาหลีเหนือต้องการข้อมูลเพื่อใช้ในการพัฒนาอาวุธชนิดนี้ให้ได้อย่างรวดเร็ว แต่การได้ข้อมูลขีปนาวุธรัสเซียอาจไม่ได้บอกว่าเกาหลีเหนือจะสามารถผลิตอาวุธดังกล่าวได้ทันทีครับ เพราะว่ามันยังมีกระบวนการในการผลิตจริงที่ยังคงเป็นปัญหาสำคัญ และการแฮ็กครั้งนี้ชี้ให้เห็นครับว่าการพัฒนาขีปนาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือยังมีข้อจำกัดอยู่มาก ข้อมูลที่ได้อาจช่วยได้เพียงบางส่วน เช่นขีปนาวุธข้ามทวีปของเกาหลีเหนือที่พัฒนาขึ้นและปรากฏในพื้นที่สาธารณะนั้นมีลักษณะคล้ายกับ เอส เอส สิบเก้า ของรัสเซีย แต่ยังมีปัญหาในขั้นตอนของกระบวนการสร้าง การแฮ็กข้อมูลของกลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาความมั่นคงทางไซเบอร์ หรือ Cyber Security แต่การป้องกันในเรื่องนี้ทำได้ค่อนข้างยากครับ อีกทั้งยังเป็นภาพสะท้อนของปัญหาความมั่นคงในรูปแบบใหม่ และสงครามชุดนี้มีแฮกเกอร์เป็นนักรบ ไม่ใช่กำลังพลติดอาวุธในเครื่องแบบอย่างที่เราคุ้นชินอีกต่อไป การที่เกาหลีเหนือแฮ็กข้อมูลขีปนาวุธของรัสเซียในครั้งนี้ตอกย้ำถึงคำว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรได้อย่างชัดเจนนะครับ พร้อมทั้งชี้ให้เห็นว่าข้อมูลกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถซ่อนเร้นจากรัฐใดรัฐหนึ่งที่อยากจะปล้นมันได้อีกต่อไป สงครามไซเบอร์ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ แต่เรารู้ตัวแล้วหรือยังว่าเรากำลังอยู่ในสงคราม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message แลกเปลี่ยนความเห็นและก็ข้อมูลดีๆกับเรามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ